สวัสดีครับกับผมนายปริมณฑลทองฟักม.6/1เลขที่4
สวัสดีครับผมชื่อนายสนันเกษตรนะครับเลขที่5 6/1นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรทิพย์เสียงแหลม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 16 เสนอคลิปสั้นเรื่องกลโกงแม่ค้า วัตถุประสงค์ที่จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการเลือกซื้อสินค้าอย่างมีสติค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย นั่นร้านแมส
ครับผม
แม่ค้าแมสกล่องเท่าไหร่อ่ะ
50 บาทจ้า
พ่อพ่อเอาแมสกล่องหนึ่งสิ
โอเคครับผม เอออย่างนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ
มา อ๋อ
อุ๊ยแมสขาดต้องไปหยิบแมสละ แมสใหม่ แมสไม่เต็มกล่อง แมสแก้แล้วพ่อแมสไม่เต็มกล่อง
ไหนเอามาดูซิ จริงด้วยมันไม่เต็มกล่องสายจัดแม่ค้าละ อ่า
เอาแมสไม่เต็มกล่องมาขายได้ไงเนี่ย
ลูกค้าเอาแมสไปใช้เองมาหรือเปล่า
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
นี่ก็ไม่เต็ม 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 เอามาขายได้ยังไง
ขอโทษนะคะ อย่าแจ้งความฉันเลย ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ คือเราควรมีวิจารณญาณก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าทุกประเภทค่ะ ขอบคุณค่ะ